ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมอยู่มีเองนะ แล้ววันนี้ผมจะมาแจก LowerThird ปุ่ม Subscribe นะครับ ก็พอดีมีคนขอมาผมเลยทำแล้วให้คนที่ขอใช้ไปก่อนนะครับ คนที่ใช้ไปก่อนก็รู้สึกว่าโอเคดีนะครับ ก็จะเป็นยังไงมาดูกันเลยครับ หลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดมานะ ก็จะได้เป็นไฟล์ zip นี้ ทุกคนก็แตกไฟล์โดยที่คลิกขวาตรงนี้ ถ้าเป็น Windows 11 ให้กดที่ Show More Option นะ ตอนนี้หน้าตาก็จะเหมือน Windows 10 แล้วก็ให้ใช้โปรแกรมแตกไฟล์ที่ทุกคนมีครับ ไม่ว่าจะเป็น WinRAR หรือ 7-Zip นะ ก็ผมใช้ 7-Zip ก็กด Extract Here ตรงนี้นะ หลังจากกดเข้ามาก็จะมีไฟล์ 4 ไฟล์นะ ก็จะมีลิงก์ Discord Server ของผมเอาไว้คุยกันปรึกษากันได้ ช่อง YouTube แล้วก็ฟอนต์ FC Friday อย่าลืมลงฟอนต์นะ เดี๋ยวเครื่องมันจะร้องว่าหาฟอนต์ไม่เจอ เราจะมีไฟล์เป็นไฟล์เทมเพลตนะ ก็เข้าไปที่โปรแกรม Premiere Pro เพื่อใช้ได้เลยครับ ก็หลังจากที่เข้าโปรแกรมนะครับ ก็ลากไฟล์เทมเพลตเข้ามาในหน้า Essential Graphics ตรงนี้ได้เลยนะแล้วเราก็เลื่อนลงมา จะเจอคำว่า sub ทุกคนก็ลองเลื่อนหานะ จะชื่อไฟล์จะชื่อว่า LowerThird Subscribe นะ ทุกคนก็ลากลงมาใช้เลย ไฟล์เทมเพลตนี้มีขนาด 1080 นะครับ ก็จะค่อนข้างชัดอยู่นะครับ ก็ไฟล์นี้มีขนาด 1860 นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้แค่โปรแกรม Premiere Pro 2021 ขึ้นไปนะ ถ้าใช้ต่ำกว่า 2021 จะไม่สามารถใช้ได้ ก็เรามาดูที่การปรับแต่งนะครับ การปรับแต่ง LowerThird รูปแบบก็จะเป็นแบบนี้ครับ เลื่อนขึ้นมาแล้วก็มีลอยๆ มีปุ่มกดให้ลอยขึ้นมา มีตัวหนังสือ มีชื่อช่อง มีปุ่มกดให้นะครับ ความยาวไม่สามารถยืดได้นะ ทุกคนก็ใช้ปุ่มตัว R หรือว่าความเร็ว speed นะ ลากได้เลย มาดูที่การปรับแต่งครับ เกี่ยวกับรูป ตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งรูปอะไรได้นะ ตำแหน่งรวมนี่จะเป็นตำแหน่งของตัวรูปทั้งหมดนี่นะ ทั้งรูปทั้งกรอบตรงนี้นะ ก็สามารถขยับได้เผื่อต้องการปรับตำแหน่ง ใส่รูปก็จะเป็นการเอารูปใส่เข้าไปนะ ผมก็จะรูปนี้ใส่เข้าไปนะ แล้วทุกคนก็ปรับตำแหน่งรูปด้านในนี้ได้เลย ปรับตำแหน่งรูปตรงนี้นะ ขนาดรูปปรับลงปึ๊บ ให้ทุกคนมาปรับตรงนี้นะปึ๊บ เลื่อนตำแหน่ง ลองดูว่าจะได้รูปประมาณไหน ก็จะประมาณนี้ ขนาดรูปก็จะเหมือนเป็นการซูมเฉยๆนะ ทุกคนไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ ตำแหน่งรูปก็จะเป็นการขยับอย่างนี้ แต่ไม่ต้องใช้ก็ได้ ทุกคนมาใช้ตรงนี้เอานะ ขนาดกรอบรูปก็จะเป็นกรอบสีส้มด้านนอก ก็จะเป็นขนาดกรอบวงกลมเผื่อทุกคนจะทำไฟล์ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ก็คือยืดออกไปอีกประมาณนี้ ทุกคนก็สามารถขยายได้ สีกรอบรูปก็เปลี่ยนสีได้ ผมก็จะเป็นสีเทาๆแบบนี้ ขนาดก็เลือกได้ปกติ ถ้าปรับสูงก็จะเป็นปิด ถ้าปรับมากก็จะหนา สีเงาก็จะเป็นสีเงาด้านหลัง เลือกความทึบได้ ความห่างเลือกได้ปกติ เกี่ยวกับรูปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาชื่อช่อง ทุกคนก็ใส่ชื่อช่องได้เลย ก็จะประมาณนี้ครับ ลองเปลี่ยนฟอนต์ก็จะประมาณนี้ สามารถปรับขนาดได้ ปรับรูปแบบตัวหนังสือได้ตามปกติ ตำแหน่งตัวหนังสือปรับได้ สีก็สามารถปรับได้เช่นกัน Tracking ก็จะเป็นความห่างของตัวหนังสือแบบนี้ ชื่อช่องก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อมาชื่อรองก็คือเป็น เลข sub แล้วกันครับ เลข sub หรือว่าชื่อตำแหน่งอะไรก็ได้ ตอนนี้ผมจะใส่เป็น Subscribe ก็ประมาณ2ก็จะประมาณนี้ครับ สามารถปรับได้เหมือนกัน เปลี่ยนฟอนต์ได้ปกติ เปลี่ยนสีได้เหมือนกัน tracking ก็ปรับได้เหมือนกันนะ ชื่อรองก็จะมีประมาณนี้ กรอบก็จะมีให้เลือกว่าต่อมาส่วนที่กรอบนะ ก็จะมีให้เลือกขนาดกรอบได้แบบนี้ สามารถเลือกกรอบเล็กกรอบใหญ่ กรอบยาวได้ ความสูงก็เลือกได้เหมือนกัน ขนาดขอบเลือกได้ ต่อมาจะเป็นลูกเล่นขอบ ลูกเล่นขอบก็จะเป็นแบบขอบที่มันวิ่งอยู่รอบๆอย่างนี้ สามารถปรับขนาดแถวได้ว่าจะให้เส้นมันห่างแค่ไหน แล้วให้มันรูปแบบมันเป็นยังไงนะ ความเร็วก็เลือกได้ปกติ มีถอยหลังกับเดินหน้า ทุกคนก็ลองปรับกันดู สีขอบก็ปรับได้ปกติเลยนะ สีพื้นหลังด้วยสามารถปรับได้ ก็จะประมาณนี้ ต่อมามาที่ปุ่มติดตามครับ ก็สามารถเปลี่ยนคำว่า Subscribe ข้างในได้นะ จะประมาณนี้สามารถขยายได้ สีคำก็เปลี่ยนได้ปกติ สีปุ่มก่อนกดก็คือสีตรงนี้นะ ส่วนหลังกดก็จะเป็นสีเทาอันนี้ ขนาดปุ่มก็สามารถปรับได้ ตำแหน่งปุ่มเลื่อนได้เลย ตำแหน่งคำด้วยแล้วก็สามารถเลื่อนได้ สีกระดิ่งก็จะเป็นสีที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นสีปุ่ม ตำแหน่งกระดิ่งก็เลือกได้เหมือนกัน ต่อมาครับลูกเล่นลอยๆ ก็สามารถเปิดปิดได้ สามารถเลือกความลอยได้ว่าจะเอาลอยขนาดไหน แล้วก็ความเร็วขนาดไหนนะ ก็หลังจากที่ทำเสร็จก็จะประมาณนี้ ก็ สำหรับ LowerThird อันนี้ก็สามารถใช้ได้กับโปรแกรม Premiere Pro 2021 ขึ้นไปนะ ใครที่ใช้ต่ำกว่านี้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอให้ทุกคนโหลดไปใช้เยอะๆนะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม